สวัสดีค่ะเดือนค่ะ และอยู่กับช่อง SaleDUEN Chanel นะคะ วันนี้เดือนอยู่กับพี่ใหญ่ของตัวมิตซูนะคะ จะเป็นเจ้า Pajero Sport นะคะ ตัวนี้ที่เดือนจะส่งมอบให้กับลูกค้าเป็นตัว GT Plus นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,354,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ และยังมีโปรโมชั่นของแถมอีกมากมายเลยนะคะ เดือนพาไปชมรถกันเลยค่ะว่าเดือนแถมอะไรให้กับลูกค้าไปชมกันเลย และชิ้นแรกที่เดือนแถมให้กับลูกค้านะคะ ก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ตัวนี้ฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิก Hi-Kool นะคะ รับประกันฟิล์มอีก 7 ปีไปเลยค่ะ และตัวด้านหน้าโลโก้นะคะ โลโก้ Pajero Sport ตัวนี้เป็นของศูนย์แท้เดือนติดให้กับลูกค้าเลยนะคะ ส่วนมาด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้จะเป็นของไรเดอร์นะคะ ก็จะมีไฟ LED ให้กับลูกค้าด้วย มาต่อที่ด้านข้างกันเลยค่ะ ข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ เดี๋ยวก็แถมตัวคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดตัวนี้ติดให้ทั้ง 4 ประตู พร้อมกับตัวเบ้ามือเปิดตัวนี้จะเป็นลาย Kevlar ลายพิเศษนะคะ ให้กับลูกค้า และมาดูของตัว ด้านข้างอีกรอบนึงก็คือจะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อตัวนี้ก็จะติดตามสีตัวรถให้กับลูกค้าเลยค่ะ และมาต่อที่ด้านหลังกันเลยนะคะ ด้านหลังตรงนี้ ก็จะเป็นเห็นชัดๆก็จะเป็นตัว Pajero Sport ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวติดให้กับลูกค้าเพิ่ม จะเวลาเหยียบเบรกนะคะ ไฟก็จะขึ้นตามตัวอักษรเลย
ไฟเหรอคะสาธิตให้ดูหน่อย
มีไฟ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ไปดู ขึ้นไหมคะ แล้วก็ต่อที่ด้านล่างเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ Sport Rider เหมือนกันนะคะ และตัวสำหรับรุ่นตัว GT Plus ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้กับลูกค้านะคะ
เปิดได้ไหม
แต่เปิดได้ค่ะ แต่ตัวนี้ต้องใช้มีกุญแจในตัวนะคะ ถึงจะเปิดได้
อ๋อถ้าไม่มีกุญแจมันก็เตะไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีถาดท้ายวางของให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนพรมตัวนี้จะเป็นพรม 5D เดือนแถมให้กับลูกค้าทุกที่นั่งเลย ก็จะทำความสะอาดอะไรได้ง่ายขึ้น <laughs> ไม่ต้องเตะค่ะ ไม่มีกุญแจ
อ๋อไม่มีกุญแจ
ใช่ใช่ค่ะ มาต่อที่ด้านใน
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ มาต่อที่ด้านในนะคะ ด้านในตัวรถค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะพามาดูในส่วนของตัวภายในของเจ้าตัว Pajero Sport ที่เป็น GT Plus นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีในส่วนของตัวจอนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะคะ จอตัวนี้นะคะจะเป็นจอขนาด 10 นิ้วนะคะ ซึ่ง ระบบการทำงานของเขาเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ การใช้งานง่ายมากๆนะคะ คุณลูกค้าเพียงแค่ใช้สาย USB นะคะ เสียบจากโทรศัพท์ แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ก็สามารถมันจะมีช่องตัวนี้นะคะ มันจะมีช่อง HDMI แล้วก็ช่องเสียบ USB นะคะ สามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะคะ ในการทำงานของเขาก็จะเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยนะคะโอนย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์เข้ามาในหน้าจอนี้ได้เลยเนาะนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะรุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ8 สปีดนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะแล้วก็ระบบเบรกที่เป็น auto brake hold นั่นเองนะคะหรูหราพรีเมียมเนาะเบาะก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะหนังอยู่แล้วนะคะเบาะเป็นไฟฟ้านะ ไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะคะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกนะคะที่เดือนแจ้งไปก็คือในส่วนของตัวราคารถอยู่ที่ 1,354,000 บาทนะคะออปชั่นอาจจะไม่ได้ full แต่ถามว่าคุ้มไหมสำหรับราคาที่จ่ายมาคุ้มแน่นอนนะคะพวงมาลัยนะคะแบบฉบับของเขาอยู่แล้วในส่วนของตัว Pajero Sport นะคะมาพร้อมกับในส่วนของระบบที่เป็น Cruise Control นะคะฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของการควบคุมความเร็วนะคะ Cruise Control ก็คือจะทำงานตั้งแต่ความเร็วที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป นะคะเราก็สามารถเซตความเร็วได้นะคะในการทำงานของ Cruise Control เนี่ยเวลาเราตั้งนะคะ กดไปเนี่ยเขาจะขึ้นหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่ นะคะเวลาเรากดอะไรเขาก็จะขึ้นให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นปุ่ม start นะคะตรงนี้มีอยู่แล้วเนาะรถหรูขนาดนี้นะคะก็จะมี start stop engine นะคะระบบที่เป็นเตือนการชนด้านหน้าตรงก็มีมาให้นะคะแล้วก็มีในส่วนของตัว paddle shift มาด้วยนะคะสามารถเล่นเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะหรูหราไฮโซแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวข้างหลังเนี่ยเพิ่มมาก็คือเนี่ยค่ะ ช่องที่เป็นตัวAC นะคะที่ แปลงเป็นช่องของตัวไฟเลยอะค่ะก็สามารถเสียบชาร์จโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ต่างๆได้เลยนะคะเพราะว่าตรงนี้ให้กำลังไฟถึง150 วัตต์นั่นเองนะคะแล้วก็มีในส่วนของช่องชาร์จแบตอีกโหครบครันนะต้องบอกเลยว่าครบครันเนี่ยนะคะมีช่องเสียบ USB ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้อันนี้หน้าจอนะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ที่สำคัญนะคะรถรุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่มีกฎหมายใหม่เนาะที่เป็นติดตั้งเบาะที่เป็นคาร์ซีทใช่ไหมคะของเรามันมีอยู่แล้วนะคะเกี่ยวกับในส่วนของติดตั้งเบาะเด็กนั่นเองนะคะที่เป็นISOFIX หรือว่า ระบบที่เป็น ของ การติดตั้ง เพิ่มที่ทำมีกฎหมายเข้ามานะคะว่าเราต้องมีเบาะเด็กนะคะ scuff plate ติดตั้งให้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เดินพาชมรถ Mitsubishi Pajero Sport รุ่นนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมทักหาเดือนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร เพจ หรือ ID Line นะคะ ก็ทักหาเดือนได้โดยตรงนะคะ ตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และเดือนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง SaleDUEN Chanel ไว้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นดีๆของช่องไว้ด้วยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดือนอาจจะมีรถรุ่นอื่น ๆ หรือรถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าดูลูกค้า ชมนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยค่ะ งั้นเดือนขอลาคลิปนี้ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย